สวัสดีครับ ผมนายคมชาญกิติพันธ์พัฒนา เลขที่สามมห้าทับเก้าครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องการเข้าค่ายลูกเสือนะครับ อ่าเรื่องที่ผมเล่าก็เริ่มตั้งแต่วันที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศนะครับ จัดให้มีการเข้าค่ายพักแรมที่ค่ายทหารเรือเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ช่วงเช้านะครับ โรงเรียนได้นัดให้ผมและเพื่อนๆขึ้นรถบัสที่โรงเรียนครับ เพื่อเดินทางไปเกาะสมุย ก็ผ่านไป สองชั่วโมงครับ ผมก็ไปถึงท่าเรือ แล้วก็ขึ้นเรือก็เดินทางใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีครับ เมื่อถึงท่าเรือนะครับ ก็เดินจากท่าเรือไปค่ายทหาร ผมก็เหนื่อยครับ ไม่รู้จะเหนื่อยอะไรขนาดนั้น เดินก็ไกลมากครับ ผมก็พอมาถึงค่ายทหารครับ ก็โดนเซอร์ไพรส์เลยครับ ทหารก็มารับน้องครับ โดยมีกิจกรรม เอ่อเสือลอดถ้ำนะครับ รับน้อง ผมและเพื่อนๆหน้าสกปรกหมดยันตัวเลยครับ พอหลังจากนั้นก็พี่ทหารก็ให้เข้าแถวเดินขึ้นไปเนินเขา ตรงเนินเขานะครับ ก็มีวิวทะเลสวยๆลมเย็นๆสบายๆ ก็ขึ้นไปเคารพกรมหลวงชุมพรนะครับ ก็ซึ่งตรงนั้นเขาก็ไม่อนุญาตให้ใครขึ้นไปครับ ไม่ว่าบุคคลใดก็ไม่สามารถขึ้นไปครับ ผมก็พูดกับเพื่อนว่า ไอ้ทหารนี่มันโหดจังวะ เฮ้ยแล้วเพื่อนว่าอย่าไปเอิดมานั่น มันสั่งซ้อมมาแล้วครับพอตอนค่ำๆนะครับ เพื่อนๆก็ชวนผมไปเหมือนกับล่าท้าผีแบบสนุกๆนะครับ ผมก็คิดอ่าชะล่าใจอยู่นะครับ ก็ลังเลอยู่ว่า จะไปดีหรือไม่ไปดีนะครับ ด้วยความตื่นเต้นนะครับ ผมก็ได้วิ่งไปกับเพื่อนนะครับ แล้วก็มีครูฝึกเข้ามาเห็นพอดีครับ ก็ด้วยความตกใจนะครับ ผมก็ และเพื่อนนะครับ วิ่งกันมั่วหมดเลยครับแหมไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนดีครับ หลังจากนั้นก็วิ่งกันเข้าเต็นท์ที่พักกันครับอยู่อยู่แบบเงียบๆนะครับ อยู่แบบเงียบๆพอหลังจากนั้นนะครับครูฝึกก็มาถามว่า ใครครับที่แอบขึ้นไปบนเขามั่งออกมาไม่งั้นเพื่อนคนอื่นจะไม่ได้นอนนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเวลาตอนค่ำแล้วครับ เพื่อนก็ออกมายอมรับครับ ว่าครูถามว่าขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นครับ เพื่อนก็บอกว่าไปถ่ายรูปครับ หลังจากนั้นก็ผมก็โดนทำโทษและเพื่อนๆก็โดนทำโทษด้วยครับ หลังจากนั้นก็ไม่หาญขึ้นไปบนเนินเขาอีกเลยครับขอบคุณครับ